และไอ้ประเด็นเอ่อแต่แต่เขากำลังจะมีมหกรรมไล่หนูตีงูเห่าที่ศรีสะเกษนะพี่ทวี
โอ้
อ๋อ
เร็วๆนี้เนี่ย
โห
<laughs> อ่ะคุณสุปันว่าไง <laughs>
พากันไปกินทุเรียนเฉยๆ
เป็นยังไง อ๋อพากันไปกินทุเรียนภูเขาไฟ
ทุเรียนภูเขาไฟทุเรียนดินภูเขาไฟศรีสะเกษออก
อ๋อ
คือคือ ผมผมปรามาสหน่อยได้ไหม
วาทกรรมล้วนๆอ่าฮะ
ผมปรามาสแบบตรงไปตรงมาได้ไหม
อืมครับ
มันเทศกาลอีเวนต์เก็บตังค์อ่ะ
อ๋อครับ เออ
ไม่ไม่ได้ดูถูกดูแคลนอะไรการเมืองหรอก
อืม
อยู่ในมหาลัยก็ทำกิจกรรมการเมืองก็เติบโตมาจากการเมืองในมหาลัยแล้วก็ นะครับก็เกาะติดการเมืองมามาโดยตลอดอ่ะ
ฮะ
นะครับ เวลาเราเห็นอะไรบางอย่างเราก็โอ้มันก็มองถึงทางจบได้แล้วอะนะครับ
อืม
อะไรเขาเรียกเทศกาลอะไรอีกทีดิ
อืม <laughs> ไล่หนูตีงูเห่า
อะไรตี ไล่หนูตีงูเห่า
<laughs>
จริงเปล่า
ครับ ก็ไม่รู้
จะไล่หนูจริงเปล่า ผมกลัวแต่จะวิ่งผมกลัวแต่จะวิ่งลงรูหนูดิ
เออไล่หนูจริงป่ะ เออ
อืมอืม
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะหลายๆคนกำลังวิ่งลงรูหนู
เออ
ครับ
เดี๋ยวผมกลัวเดี๋ยวจะไปไปร้องป๊อกแช่ป๊อกอะไรนะที่เด็กๆเขาร้องอ่ะ
เออ อ่าฮะเออ
จับหนูใส่กระบอกกันน่ะ
ครับอืม
แต่อันนี้จะไม่ใช่จับหนูใส่กระบอกจะวิ่งจะวิ่งลงรูหนูกันน่ะ
เออ
ผมเสริมพี่ทวีนิดนึงนะครับเรื่องประเด็นเนี่ยเพื่อให้มันชัดเจนขึ้นเรื่องของนักการเมืองเอาข้อมูลของสื่อมาเนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
การทำงานของสื่อเนี่ยต่างจากสื่อสื่อสมัยใหม่เอาละเราเราไม่ไม่ไปปรามาสว่าทำไมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างพี่ทวีบอกบางทีเราก็งงเหมือนกัน
อืม ครับ
ล่าสุดเนี่ยผมจัดงานเนี่ย นะครับ
อืม
น้องๆที่เป็นสื่อมวลชนก็มาช่วยทำข่าว
ครับ
มาถึงสิ่งแรกที่เขาจะต้องถามเราผมคิดว่าเขาจะถามแบบผมว่าพี่วันนี้ใครใครมาบ้างวิทยากรมาครบไหม
อ่าฮะ อืม
แล้วก็พูดคุยกับเรื่องประเด็นที่เราตั้ง
อืม ครับ
น้องก็มาพี่เสวนาเสร็จแล้วมีเพจมีเพจแจกตังไหม
อืมอืม
ผมบอกไม่มีผมก็มองหน้าผมแบบงงไงผมยิ่งงงหนักกว่า
ครับ อ่าฮะ ฮะ
เอ้ยถ้าถ้าทำข่าวเพจแจกไปผมไม่ต้องจัดเสวนาก็ได้
เออ อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วถามว่ามันจะได้ประเด็นเหรอถ้าคุณไม่มาฟังให้มาจับประเด็นเอาในวงเสวนา
ครับ
มันก็จะเขียนตามที่เจ้าภาพอยากให้เป็นไง
เออ ฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
คือคือรุ่นก่อนเนี่ยเอ่อผมคิดว่าเขาทำการบ้านแล้วเขาดักนักการเมืองได้นะ
อ่าฮะ
คือประเด็นลีดของเขาในการเมืองเนี่ยเขาจะไม่มาแบบนี้ไม่ไม่ได้มาจากประเด็นที่
อืม
นักการเมืองพูด
อืม
ที่เราเรียกกันว่าเจาะไมค์
อือฮึ
เจาะไมค์ให้พูดอ่ะเราไม่ได้สัมภาษณ์นะ
ครับ
เพราะว่าเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงนักข่าวถามเลยนะ
เออ อือ
ทุกวันเนี่ย
ฮึๆ ครับ
นะฮะ
อืม อือฮึ
ก็ก็จะเจาะไมค์ให้พูดพูดมาแล้วก็มาซึ่งมันไม่มีอะไรไง แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะดักทางได้เลยนะ
อืม
แล้วก็การค้นคว้าข้อมูลเนี่ยในสภาอภิปรายไปเนี่ย
อืม ครับ
สำนักข่าวต่างๆก็จะขึ้นเลยแล้วก็มีการเทียบเคียงเลย ว่าเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นอย่างไร ถ้าเป็นประเด็นที่ลากยาวนะจะชี้ให้เห็นเลยคนอ่านข่าวจะตามทันแล้วก็จะรู้โอ้ยนี่โกหกหรือนี่พูดจริง
ครับ อาๆ
ปัจจุบัน
ครับ
เพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมยอมรับนะว่ามันมีสำนักข่าวที่ที่มีศูนย์ข้อมูลอยู่ของตัวเองเนี่ย
ครับ
มันมีอยู่สามสำนัก
อือฮึ
มติชนนี่อันดับหนึ่งเนี่ย
ครับ
มีศูนย์ข้อมูลของมติชน
อืม
แล้วก็มามีของผู้จัดการ
ครับ ครับ อือฮึ
ผู้จัดการนี่มีนักวิชาการเข้ามาติวในแต่ละด้านนักข่าวทุกเดือนเลยนะ
อืม
นะครับรองลงมานี่สำนักข่าวไอเอง
ครับ
มีมีแฟ้มเก็บฐานข้อมูลมีแฟ้มเอกสารเลย
อืม
มีหนังสือวิชาการต่างๆบ้างประปรายไม่ใหญ่เท่ามติชนเพราะมติชนก็จะมีแฟ้มเอกสารข่าว
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีหนังสือเพราะก็ทำสำนักพิมพ์ด้วย
ครับ
ตอนสมัย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดห้า อันโด่งดังเนี่ยนะที่นักการเมืองเอาข้อมูลของพวกผมไปอภิปรายในสภาเนี่ยบางทีบางวันเนี่ยผมก็ไปขอใช้ ศูนย์ข้อมูลของมติชนนะ
อืม อือฮึ
ไปเปิดหาแล้วก็เอามาเขียน
ครับ
แต่ปัจจุบันผมไม่รู้ ยังยังแบบนี้กันหรือเปล่า
อืม
ส่วนใหญ่ผมก็จะเข้า Google หานะถ้าจะหา นะครับ
เออ
เมื่อเลยเห็นปรากฏการณ์บางอย่างที่เป็นข้อสะท้อนอยู่ตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
สื่อ รุ่นคุณศักดิ์ชัยรุ่นพี่ชวีแล้วก็ลองลงมาไล่มาอย่างรุ่นผมเนี่ยปัจจุบันจะไปทำงานกับนักการเมืองเยอะมาก
อืม ๆ ๆ
เป็นทีม backup ข้อมูล เป็นทีมที่ปรึกษาวางกลยุทธ์ในการประชาสัมพันธ์
ครับ อืม ครับ
แต่ทุกทีมจะมีสื่อรุ่นรุ่นใหม่อยู่ไม่ต่ำกว่าคนหนึ่งหรือสองคน
อือฮึ
น้องพวกนี้จะเก่งไอที
อืม
เก่งการพิมพ์คอมพิวเตอร์
ครับ
เขาจะเป็นคนที่ผลิตคอนเทนต์ตามสื่อ
อืม
รุ่นก่อนสั่ง
ครับ เออ
เราเห็นปรากฏการณ์อะไรไหมฮะนะครับ
ครับ
คราวนี้มาต่อมาคุณศักดิ์ชัยจะไปจะไปเรื่องอะไร